มื้อนี้ยายหลายสิซำต้นดอกราตรีเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนซำก็รดน้ำซะก่อนจ้า หลังจากเรียงถุงแล้วเด้อจ้า ก็รดน้ำให้เลาเปียกๆซะก่อนเด้อจ้า ขั้นตอนแรกเนาะ กรอกถุงแล้วก็มาเรียงถุง เอา รดให้เลาเปียกๆซะก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เฮาก็จั่งซำจ้า เอา วังเที่ยงวังบ่ายหั่นถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้มันฮ้อน เดี๋ยวเด้อยายหลายไปหาไม้หาไม้มาเสียบก่อน วิธีการเนาะจ้าเนาะ อืม เฮ็ดจั่งซี้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ นี่จ้า หลังจากเฮาตัดมาแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ ตัดดอก ต้นดอกราตรีมาแล้ว อู้ น้ำอุ่น นี่จ้า โอ้ย เอา นี่ล่ะจ้า ตัดมาแล้วเฮาก็สิมาเสียบมาซำเด้อพี่น้อง บัดทีนี้ เอา เดี๋ยวยายหลายสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ว่าเฮ็ดจั่งใดติดบ่ บัดยามมันติดแล้วยายหลายจั่งสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้า เสียบไม้จ้า เสียบไม้ ซี่ซี่ไม้ไว้ซะเกิน ให้เลาเป็นรูเด้อจ้า เป็นรู เอา บัดทีนี้ เอาสามยอดก็ได้ดอกเนาะจ้าเนาะ สามยอดนี่ก็ติดแล้วพี่น้อง นี่ เฮ็ดทรงนี้เด้อจ้า เสียบจั่งซี้ล่ะ นี่ เสียบซำดอกราตรี เอาเฮ็ดสูตรนี่ เพราะว่าเฮาตัดมาเรียบร้อยแล้ว ตัดแต่งกิ่งมาเรียบร้อยแล้ว เอาแต่ยอดเลามาซำเด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะจ้า ก้มลงจักหน่อย นี่ ตัวกะสูตรนี่ล่ะจ้า เพราะว่าเฮ็ดชุดหนึ่งแล้ว ขายเบิดแล้วจ้า ชุดหนึ่ง บาดเขาเจ้าก็ว่า เฮ็ดอีกแหน่ยายหลาย เพิ่นว่า เอ้า เฮ็ดอีกเพิ่น แต่ว่าก็บ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวนี้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อ อ่า มันบ่ยากเด้อจ้า เฮาก็ซำใบหุ่มนี่ ใบกระต๊อบเฮานี่ บ่ให้เลาถูกแดด นี่ล่ะจ้า วิธีการเฮ็ดเนาะ รดน้ำซุมื้อเด้อจ้า แล้ว ยายหลายเฮ็ดให้เบิ่งจ้า อ่า พี่ให้น้องเบิ่งสูตรนี้เด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ เอายอดมันมาเรียงกันจั่งซี้ เสียบลงเลยจ้า เอาซี่หูไว้นี่ล่ะจ้า สูตรนี้เด้อค่ะเด้อ นี่ก็ติดเบิดสู่ถุงสู่ต้นล่ะจ้า ที่แลงแลงแหน่ก็จั่งได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ อู้จะมันแดดคักมื้อนี้ร้อนเป็นร้อนพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ยามมื้อแลงมาจั่งได้เฮ็ดเวียก อืม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำรั้วนำสวนก็จั่งซี้ล่ะจ้า อืม ว่าแต่ซำติดแล้วก็บ่อึดแต่คนมาเอาดอก ดูบ่ว่าซั้นเถาะ <laughs> ยายหลายบ่อยากดูปานใดเด้อพี่น้องมันร้อน อืมเฮ็ดส่ำได้ส่ำแรงเจ้าของนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อู้อื้อหือเอายายเฮ็ดอันเดียวซะ นี่ล่ะจ้า เอาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจ้า